สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้าครับ วันนี้รายการของเรามีผลสำรวจที่น่าสนใจมาฝาก เป็นผลสำรวจจากทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ถึงธุรกิจดาวรุ่งและธุรกิจดาวร่วงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ซึ่งเป็นการล้อไปตามเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นทั้งในอนาคตอันใกล้และก็ในอนาคตระยะยาว รวมถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่จะเปลี่ยนแปลงไป มาเริ่มต้นที่ธุรกิจดาวรุ่งกันก่อนนะครับ อันดับหนึ่งเป็นอื่นใดไปไม่ได้ครับ นอกจากธุรกิจการแพทย์และความงาม เพราะยุคนี้ไม่ว่าใครก็อยากจะดูดีกันทุกคนครับ ขณะที่อันดับสองก็ใกล้เคียงกัน เป็นธุรกิจเครื่องสำอางและครีมบำรุง ส่วนอันดับสามคือธุรกิจเทคโนโลยีการสื่อสาร เพราะว่าทุกคนในเมืองไทยตอนนี้ต่างก็มีสมาร์ทโฟน มีแท็บเล็ตด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องก็จะได้โอกาสจากตรงนี้ไป ขณะที่อันดับสี่ครับคือธุรกิจทางด้านของการสื่อสารและการท่องเที่ยว ททท.มีการประเมินเอาไว้นะครับว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามายังเมืองไทยมากถึง ยี่สิบแปด ล้านคน และเป็นตัวเลขการเติบโต สอง หลักด้วยกัน ส่วนอันดับห้าครับเป็นธุรกิจประกันชีวิต ถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินเบื้องต้นขั้นพื้นฐานนะครับที่คนไทยทุกคนควรจะมี และขณะเดียวกันยังสามารถใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ด้วย ส่วนอันดับที่หกครับเป็นธุรกิจเครื่องดื่ม อันดับที่เจ็ดนั่นก็คือธุรกิจจำหน่ายและผลิตถุงมือยาง ถุงมือตรวจ รวมไปถึงธุรกิจก่อสร้างและวัสดุก่อสร้าง อันดับแปดเป็นธุรกิจจำหน่ายและผลิตสินค้าสำหรับผู้สูงอายุ เพราะอย่าลืมนะครับว่าอีก สิบ ปีนับจากนี้ไป ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยของเราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุกันแล้วนะครับ ซึ่งจะมีสัดส่วนของประชากรผู้สูงอายุที่มีอายุเกินกว่า หกสิบ ปี มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดครับ อันดับเก้าคือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และร้านกาแฟ และสุดท้ายครับ อันดับที่สิบ ประมงน้ำจืดและธุรกิจจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ หรือที่เรียกกันว่า Big Bike ก็เป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรง แต่แน่นอนครับว่าเมื่อมีธุรกิจดาวรุ่ง ก็ต้องมีธุรกิจดาวร่วง ที่กำลังซื้อหรือยอดขายของกลุ่มธุรกิจเหล่านี้จะลดน้อยลงจากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว ธุรกิจดาวร่วงนะครับ ประจำปีนี้ปรากฏว่าอันดับหนึ่งคือดอกไม้ประดิษฐ์ ตามมาด้วยหัตถกรรมทั่วไป ผักและผลไม้อบแห้ง สิ่งทอผ้าผืน ร้านค้าดั้งเดิม ยางพารา โทรทัศน์สีรุ่นธรรมดาที่เป็นจอตู้ ข้าว สุขภัณฑ์ที่เป็นแบบนั่งยองๆ รวมไปถึงมอเตอร์ไซค์ที่เป็นรุ่นเก่า หรือว่ามอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าปัจจุบันคนส่วนใหญ่จะหันไปใช้อีโคคาร์ รวมถึงซื้อบิ๊กไบค์กันแทน แน่นอนครับว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้มีโอกาสอีกมากมายนะครับที่รอท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นผู้ประกอบการอยู่แต่ขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงที่ตามมาด้วยและผู้ประกอบการควรจะเตรียมรับมือกับความเสี่ยงอย่างนั้นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามครับผมจะพาไปสัมภาษณ์พิเศษผู้อำนวยการของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้านะครับช่วงนี้จะพาท่านผู้ชมมาร่วมกันประเมินดูครับว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะขยายตัวได้แค่ไหนและมีปัจจัยอะไรเป็นปัจจัยสนับสนุนบ้างผมอยู่กับผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและท่านเป็นรองอธิการบดีด้วยนะครับอาจารย์ธนวรรธน์ พลวิชัยครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์ประเมินดูแล้วเศรษฐกิจไทยปีห้าแปดจะโตได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
คือต้องบอกว่าเศรษฐกิจไทยปี ห้าแปด เนี่ยมีความผันผวนง่ายไปตามเศรษฐกิจโลกนะครับ
ครับ
การประเมินเนี่ยค่อนข้างจะประเมินลำบากถ้าเอาข้อมูลในช่วงต้นปี แต่ว่าถ้าเราคิดว่าต้นปีที่ความผันผวนของราคาน้ำมัน และก็แรงกดดันต่างๆของเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับที่เราคิดว่าถ้ามันผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ยมหาวิทยาลัยแห่งค้าไทยมองว่าน่าจะโตใกล้เคียง สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับใกล้ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามองตอนนี้เนี่ยก็ต้องมองในเชิงของการย่อลงมาเพราะว่าความผันผวนเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันเยอะ
ครับ
ผมไล่คร่าวๆเนี่ยนะครับก็คือความตึงเครียดในรัสเซียยังมีอยู่นะครับปัญหาที่ยุโรปจะไม่ฟื้นเร็ว
อืม
และก็ยังมีภาวะเงินฝืดที่อาจจะเข้ามาจ่อเป็นปัญหาของยุโรปนะครับและก็กรณีที่ต้องตามในเดือนมกราคมคือกรีซเนี่ย อาจจะมีการเลือกตั้งและอาจจะได้รัฐบาลที่ปฏิเสธการใช้เงินยูโร
ครับ
ถ้าสมมุติว่ากรีซออกจากยูโรนะครับมันก็จะทำให้เศรษฐกิจยุโรปเนี่ยผันผวนง่ายนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือประเมินได้ในประมาณเดือนมกราคมกุมภาและยังต้องดูว่าญี่ปุ่นฟื้นจริงไหมนะครับแล้วก็เศรษฐกิจจีนเนี่ยจะเงยหัวเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือความผันผวนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับกับกรณีของน้ำมันต่ำมากแล้วก็ยุโรปยังมีปัญหาเยอะประเทศต่างๆยังฟื้นช้าเนี่ยจึงทำให้ข้อมูลณตอนนี้เนี่ยมันจึงย่อเศรษฐกิจไทยอาจจะโตไม่ได้เต็มที่เพราะส่งออกกับการท่องเที่ยวอาจจะไม่เด่นนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรมากเนี่ยการกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ยแล้วก็การที่คนไทยคงจะ
ครับ
ได้รับอานิสงส์จากการที่ราคาน้ำมันถูกและประหยัดเงินได้ปีละประมาณแสนล้านเนี่ยนะครับหรือเดือนละประมาณหมื่นล้านเนี่ยก็น่าจะช่วยหนุนให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมีกำลังวังชาแล้วก็ปรับตัวดีขึ้นได้ใกล้เคียง
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ต้องตามข้อมูลอย่างใกล้ชิด
การที่ ครับ การที่จะโตได้ใกล้เคียงกับ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยในบทบาทของรัฐบาลเองเนี่ยต้องอยู่บนสมมติฐานอะไรบ้างฮะ
ก็รัฐบาลจะต้องบอกว่า ก็ต้องเขียนบทเองเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ต้องเล่นเป็นพระเอกเลยครับตั้งแต่ต้นเรื่องออกตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ แล้วจะหาพระรองมาก็ได้ไม่เป็นไรแต่เปิดมาปั๊บไตรมาสที่หนึ่งที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับรัฐบาลจะต้องเล่นบทพระเอกคือ
ครับ
ตะลุยเลย เป็นพระเอกหนังบู๊เลยนะครับ
อื้อฮือ
ชักปืนยิง
<chuckles>
ใส่ผู้ร้ายเต็มที่เลยก็คือกระสุนทุกเม็ดเนี่ยต้องรีบยิง
ครับ
คือระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าในช่วงของสิ้นปีเนี่ยบรรยากาศมันผ่อนคลาย
อืม
ผมเชื่อทุกคนรู้นะครับว่าบรรยากาศมันรู้สึกปีใหม่คึกคัก รถราแน่นไปหมดเลยคนไปเที่ยวกันเต็มที่เลย ทั้งๆที่กลางเดือนธันวาคมเนี่ยตลาดหุ้นตกระเนระนาดเลย รัสเซียมีปัญหาค่าเงินรูเบิลราคาน้ำมันลดลง
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอราคาน้ำมันลดลงปั๊บคนจะได้อานิสงส์ว่าเฮ้ยน้ำมันถูก น้ำมันถูกแล้วก็รัฐบาลจัดมหกรรมลดราคาอีกนะครับอัดฉีดเงินให้กับชาวนาชาวสวนกำลังวังชาของระบบเศรษฐกิจในช่วง สิ้นปี ปลายเดือนธันวาเนี่ยมันจึงคึกคักฮะ แต่สังเกตเห็นไหมครับว่าเปิดมาต้นเดือนมกราคมปั๊บมันกลับมาเครียดใหม่เหมือนเดิมโลกมีปัญหาน้ำมันหย่อลงนะครับหุ้นไทยตกลงคนกลับมายืนอยู่บนความจริงว่าราคาพืชผลทางการเกษตรก็ยังราคาต่ำนะเศรษฐกิจยังไม่มีแรงขับเคลื่อนดังนั้นสังเกตว่าใครเป็นคนจุดเชื้อเศรษฐกิจให้มัน
อืม ครับ เออ
ไฟลุกโชนขึ้นมาได้
ก็เหลือแค่รัฐบาล
รัฐบาล เพราะรัฐบาลจะต้องเร่งอัดฉีดเม็ดเงินเร็วรัฐบาลเองก็บอกนะครับบอกว่าตัวเลข
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นแน่เชื่อเถอะไม่ต้องการมาตรการกระตุ้นอะไรอีกรัฐบาลสัญญาว่าจะเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจอัดฉีดเม็ดเงินลงระบบเศรษฐกิจเร็วที่สุดในไตรมาสที่หนึ่ง
ครับ
นี่คือคำนะครับโดยท่านนายกและก็รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจพูดเองเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าถามผมเนี่ย ปลายเดือนมกราคมควรจะรู้ละจะมีการประมูลจัดซื้อจัดจ้างยังไง เม็ดเงินที่ค้างท่อที่จะลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจตามมาตรการกระตุ้นปลายปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
สามจุดหก แสนล้านเนี่ยงบค้างท่อไทยเข้มแข็งค้างท่องบประมาณที่เก่าๆเนี่ยที่รวมไปเสร็จ
อืม
ห้าหมื่น ล้านเนี่ยต้องเร่งอัดฉีดเงินนะ
ครับ
ที่ประมูลจัดซื้อจัดจ้างไปบ้างแล้วเนี่ยปลายปีแล้วเร่งให้ก่อสร้างนะ และโครงการรถไฟฟ้าโครงการสาธารณูปโภคพื้นฐานต่างๆก็จะต้องเร่งประมูลนะกุมภามีนาตามที่ให้ข่าวมาจริง
อืม ครับ
และหลังจากนั้นก็ค่อยเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัล
อืม
และตามด้วย สามจี เน้นเศรษฐกิจพิเศษเขตเศรษฐกิจพิเศษเร็วในช่วงของไตรมาสหนึ่งไตรมาสสอง
ครับ
เงินลงทุนมันจะเริ่มเคลื่อนมาและพยายามดันการท่องเที่ยวให้กลับมาดีขึ้นในระดับหนึ่งและส่งออกตามมาปั๊บเศรษฐกิจไทยก็น่าจะติดปีกแล้วก็บินไปได้ใกล้เคียง สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
เราคาดหวังกับภาครัฐเป็นหลักเลยเนี่ยนะครับ และทีนี้จะคาดหวังกับการลงทุนภาคเอกชนได้บ้างไหมฮะ
คือต้องบอกก่อนครับว่าเอกชนเองเนี่ยถ้าไม่มั่นใจอะไรเนี่ย จะไม่ลงทุน
ครับ
เพราะฉะนั้นความมั่นใจของเอกชนมั่นใจอะไรบ้าง หนึ่งรู้แน่ๆแล้วว่า เอ อี ซี เปิดแน่
อืม
เพราะฉะนั้นการลงทุนที่ต่อเนื่องผูกพันกับ เอ อี ซี เนี่ยเอกชนจะทำ
ครับ
แต่การลงทุนของไทยที่รองรับ เอ อี ซี เนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบ จากการลงทุนสร้างโรงงานสร้างเครื่องจักร ในประเทศแต่จะเปลี่ยนว่าไปคืบรุกไปลงทุนตลาดต่างประเทศแทน
อืม
แต่ขณะเดียวกันก็จะเป็นการลงทุนเพื่อไปรองรับพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งคาดว่าน่าจะมีแน่
ครับ
เพียงแต่ไม่รู้ว่าจะมีเมื่อไหร่ แต่เราจะเห็นนะครับว่าพื้นที่ตามแนวชายแดนเนี่ยอสังหาริมทรัพย์เริ่มไปละ อาคารพาณิชย์นะครับหรือกระบวนการโลจิสติกเนี่ยเริ่มไปละ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าการลงทุนเนี่ยจะเป็นโครงการลงทุนที่เอกชนต้องการเห็นว่าแน่ๆ
ครับ
แต่สังเกตว่าพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษที่เรามีห้าพื้นที่เนี่ยนะครับคำถามคือแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาเลือกพื้นที่ได้แล้วหรือยัง
ครับ
เราจะเห็นชัดเจนนะครับว่ามีไม่กี่จังหวัดแล้วที่เขารู้ว่าเขาจะทำบริเวณนี้ แต่ความชัดเจนยังไม่ชัดเพราะฉะนั้นเอกชนก็จึงยังมีการละล้าละลังว่ารัฐจะเอายังไง
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเอกชนเนี่ยเองเนี่ยจะลงทุนก็ เมื่อเห็นนโยบายของรัฐบาลที่เป็นรูปธรรมชัดเจนเพราะฉะนั้นผมจะบอกพระเอกคนแรกคือรัฐบาลต้องเป็นพระเอกปล่อยกระสุนยิงกระสุนเร็วหลังจากนั้นเนี่ยคนอื่นจะตามมา
ครับ อืม
และเชื่อว่าปีนี้นะหนังเล่นได้ทุกคนนะเล่นกันทั้งเรื่องจะมีพระรองมากมายแต่แต่เอกชนลงทุนนะตั้งแต่ภาคของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ภาคของประชาชนที่จับจ่ายใช้สอยแล้วก็ภาคของทางด้านการส่งออก
ครับ ฮะ ครับ
พระเอกเหล่านี้ที่รวมกันเป็นนะครับหมู่คณะนี่จะค่อยๆทยอยออกมาทีละตอนทีละตอน
ครับ อย่างการส่งออกปีที่แล้วนี่แทบจะเครื่องยนต์ดับไปเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วปีนี้เนี่ยหอการค้าประเมินเลยว่าจะขยายตัวขนาดไหน
คือที่เรามองไว้เนี่ยเรามองไว้น่าจะประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เหตุผลที่มองแบบนี้เนี่ยเพราะว่าปีที่ ปีนี้เนี่ยเดิมเนี่ยเราประมาณตัวเลขประมาณเดือนพฤศจิกายน
ครับ
และตอนนั้นสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นก็บอกชัดเจนจะอัดฉีดเม็ดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจ และก็สถานการณ์ของโลกเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ผันผวนมากนัก เราก็เลยมองสมมติฐานว่าเศรษฐกิจโลกน่าจะค่อยๆฟื้นตัวนะครับโดยเฉพาะยิ่งน่าจะฟื้นตัวไตรมาสที่สองปีห้าแปดเป็นต้นไป
ครับ
แต่พอไล่หลังข้อมูลกลับมาเป็นเดือนธันวาคมซึ่งถือว่าพลิกล็อกเยอะมากนะครับ น้ำมันถูกลงเยอะ
อืม
แล้วก็รัสเซียถูกโจมตีค่าเงินรูเบิลแล้วพอเปิดมาต้นปีปั๊บ สถานการณ์คำว่า deflation เพราะเงินฝืดน่าจะเข้ามาปกคลุมยุโรปละ
ครับ
ค่อนข้างจะเห็นชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ยุโรปเองก็ฟื้นตัวช้ามากมีปัญหาเรื่องกรีซใหม่เนี่ยดังนั้นนักข้อมูลตอนนี้เนี่ยเราจึงเห็นว่าหลายคนเริ่มจะย่อการประมาณการตัวเลขการส่งออกลง เพราะการส่งออกเนี่ยถ้ามองจากข้อมูลในเชิงลบๆร้ายๆไว้ก่อนเนี่ยนะครับส่งออกในช่วงของครึ่งปีแรกอาจจะไม่เด่นนักเพราะเศรษฐกิจโลกยังผันผวน
ครับ
ครึ่งปีหลังอาจจะเด่นขึ้นเพราะฉะนั้นส่งออกควรจะขยายตัวในกรอบประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนมุมมองนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
ยังเร็วเกินไปในการสรุปภาพเศรษฐกิจโลกที่ไม่โดดเด่นไม่สดใสเพราะขนาดเราพูดถึงการท่องเที่ยวเราเห็นการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่เนี่ยค่อนข้างคึกคักนะครับที่ผ่านมา
ครับ
แต่ก็มีรายงานออกมาว่าการท่องเที่ยวที่รองรับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย ค่อนข้างจะคึกคักไม่มากเพราะชาวรัสเซียหายไปเยอะ
อืม
ไม่ว่าเป็นพัทยานะครับหรือบริเวณของชายทะเลต่างๆในภาคกลาง ตลอดจนทางด้านทางใต้อันดามันภูเก็ตอะไรพวกนี้
ครับ
นักท่องเที่ยวรัสเซียหายไปเยอะเพราะเศรษฐกิจเขาแย่ เนื่องจากการ sanction และเนื่องจากการที่น้ำมันตก
ครับ
และก็เนื่องจากการที่เศรษฐกิจโลกมันซึมรัสเซียก็เลยขายของได้น้อยลงเพราะฉะนั้นบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ภาพของการส่งออกหรือภาพของระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันจึงยังเห็นสัญญาณไม่ชัดเพราะปัญหาต่างๆมันยังเหมือนคงอยู่และไม่รู้ว่าจะคลายตัวเมื่อไหร่
เราคาดการณ์ไว้ค่อนข้างต่ำกว่าที่กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าหมายเอาไว้ สี่เปอร์เซ็นต์ พอสมควรเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสะท้อนความเป็นจริงมากกว่าใช่ไหมฮะ
ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับแล้วแต่สมมติฐานที่มองเนาะคืออย่างที่บอกคุณโมนายตอนแรกก็คือว่าเราก็มอง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ไว้ในเบื้องต้นนะครับซึ่งผมคิดว่าตอนนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ยังไม่ได้ละ
อืม
ทิ้งเรายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนมุมมอง
มีโอกาสได้อยู่
ยังมีโอกาสอยู่ครับมหาลัยการค้าไทยยังใช้ตัวเลข สี่ เปอร์เซ็นต์ ในการขยายตัวการส่งออกอยู่
ครับ
แต่กรอบที่เรามองคือ สามถึงสี่ นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดว่าแล้วมันจะเป็นเท่าไหร่กันแน่ครับ
ครับแต่ว่าปัจจัยที่มีผลกระทบต่อภาคการส่งออกอย่างที่อาจารย์พูดมามีหลายปัจจัยเหลือเกินนะฮะเศรษฐกิจฟื้นตัวยังไม่แน่ใจรวมถึงค่าเงินรูเบิลเองก็ยังไม่ดีด้วยแล้วก็เศรษฐกิจยุโรปอาจจะเจอภาวะเงินฝืดเข้าไปอีกแถมเจอตัดสิทธิ์
ครับ ครับ
จี เอส พี อีกต่างหากนะครับตั้งแต่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
ครับ
อาจารย์มีคำแนะนำยังไงกับผู้ประกอบการส่งออกบ้างฮะในการปรับตัวรับมือเศรษฐกิจปีนี้ครับ
ครับ คือ ผมคิดว่า ปัญหา หรือความเสี่ยงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับธุรกิจอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ผมว่าธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยเขาคงมีการปรับตัวมากพอสมควรละนะครับแต่ว่าผมคิดว่าตัวธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าผูกพันกับสี่โลกอันนี้หนักสุด
อืม
คือไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยขายของให้ใคร
ฮะ
ถูกไหมครับผมว่ามีหลายรายนะที่เป็น เอส เอ็ม อี คือก็ส่งให้โรงงานแต่ไม่รู้ว่าโรงงานเนี่ยส่งไปผลิตแล้วส่งให้ใครต่อ หรือบางคนส่งไปให้กับ
อืม
trader ผู้ค้าและผู้ค้านี่เอาไปส่งตรงไหนก็ไม่รู้
ครับ
เพราะว่านั่นคือจุดที่น่ากลัวสุดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือ ธุรกิจต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยผูกพันกับใครอยู่ ขายคนไทย ถ้าขายคนไทยปั๊บคนไทยที่เราขายของเนี่ยเขาไปผูกพันกับชาวต่างชาติไหม เช่นถ้าเราขายของให้กับคนที่เป็นนะฮะคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมส่งออกอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเรารู้เลยว่าเขาจะผูกพันกับสี่โลก
ครับ
แล้วก็ต้องแยกอีกนะว่าเขาขายใครถ้าเขาขายสหรัฐก็โอเคนะสหรัฐกำลังเติบโต
ครับ
ขายกับยุโรปปีนี้เหนื่อยหน่อย ขายที่ถูกตัด
อืม
จี เอส พี เนี่ยยิ่งแย่ใหญ่เลย
ฮะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันแรกเนี่ยต้องใช้แบบซุนวูเนาะรู้ข่าวรู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งต้องรู้ก่อนว่าสินค้าเราขายให้ใคร
ครับ
นะครับแล้วพอเรารู้ว่าสินค้าขายให้ใครปั๊บก็เข้าไปดูสารระบบดูรายการเนี่ยนะ
ครับ
ว่าเอ้ยปัญหามันเกิดอะไรเขาพูดถึงลูกค้าเราบ้างไหม เขาพูดถึงยุโรปเฮ้ยเราขายให้กับยุโรปยุโรปมีความผันผวนมีความเสี่ยงเราก็ค่อยไปนั่งแงะบัญชีของเรานะตัวเลขจริงๆของเราเนี่ยส่งออกไปมันตกลงจริงป่ะ
ครับ
สินค้าของเราลองไปถามซัพพลายเออร์ลองไปถามลูกค้าว่าเฮ้ยคุณชอบเราจริงไหม ของเรามีอะไรที่ต้องปรับปรุงบ้างอันนี้ก็ปรับปรุง
อืม ครับ
นะครับปรับปรุงคุณภาพถ้าคุณภาพปรับปรุงดีละต้นทุนปรับปรุงดีละ ลูกค้าบอกว่าโอ้ไม่ไหวกำลังซื้อตอนนี้ไม่ค่อยดีเลยขอย่อราคาได้ไหมก็ต้องมานั่งดูครับว่าลดให้เขาไหม จะเปลี่ยนจากลดเป็นแถมดีไหม
อืม ครับ
ราคายืนไว้เดิมไม่ไม่ให้ต่อรองแต่เป็นแถมดีไหมผมว่าเรื่องแบบนี้ก็ต้องมีกลยุทธ์นะครับซึ่งแน่นอนว่าจุดแรกก็คือว่าต้องศึกษารู้ว่าใครคือลูกค้าเราแล้วก็เราเกี่ยวพันกับปัญหานี้ไหม
ครับ
แล้วก็ปรับตัวครับมันมีสองอย่างลดต้นทุนกับเพิ่มยอดขาย
ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็ดูว่าสอดคล้องกับรสนิยมไหมครับ
ถ้าเกิด และถ้าเกิดว่าเราปรับตัวเรียบร้อยแล้วทั้งปรับตัวด้านคุณภาพเสร็จแล้วก็รวมถึงดูแลต้นทุนดีแล้วก็ตามแต่ลูกค้าก็ยังลดการซื้ออยู่ดีทำยังไงอาจารย์ฮะ
ครับ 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 ก็ผมคงจะพูดอย่างนี้ครับคือจริงๆอยากจะให้แนะนำให้เรียนมหาลัยค้าไทยนะแบบนี้มาเรียนเรียนกับเรานี่แบบรู้หมดเลยถ้าไม่ต้องถามอ่าได้ได้สมัครตอนนี้นะเดี๋ยวแนะนำให้เป็นพิเศษนะครับ
<laughs> เผื่อส่งลูกส่งหลานมาเรียนด้วยเออ ครับ
โอเคคือภาพที่ผมอยากจะบอกนี่คือว่า สิ่งที่สำคัญเนี่ย เราจะเห็นบางรายการเนี่ยหรือบางสินค้าเนี่ยยังขายได้ภาวะที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ครับ
ถูกไหมครับเพราะเราต้องดูว่าตอนนี้รสนิยมที่เราขายเนี่ยลูกค้าพอใจกับสินค้าเราไหมสินค้าเราเป็นที่ถูกอกถูกใจและขาดไม่ได้หรือเปล่า
อื ม
ถ้าเราเจอสถานการณ์ที่ลูกค้าบอกไม่มีกำลังซื้อแสดงว่าเรามีคู่แข่งมากมายถูกไหมฮะ
ครับ
สินค้าของเราไม่ได้โดดเด่น
อืม
คุณภาพของเราเนี่ยมันยังไม่ได้เด่นพอจนที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาต้องซื้อจากเรา
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยแสดงว่าคุณภาพของเราเนี่ยยังเป็นคุณภาพที่เหมือนกับตลาดทั่วไป
อืม
และถ้าเราอยู่ในตลาดแข่งขันแบบนี้เนี่ยสิ่งที่จำเป็นก็คือว่า ก็จำเป็นครับที่ต้องตัดต้นทุนไปเรื่อยๆแล้วก็คุยกับเขาว่าเราลดราคาลงได้เท่าไหร่ ผมว่าอันนี้จำเป็นนะครับคืออันนี้เป็นเรื่องกลไกทางธุรกิจอาจจะซับซ้อนในการมองนะฮะแต่ว่าภาพสำคัญคือถ้าเขาต่อรองเราได้แสดงว่าเขาไปหาคนอื่นได้
ครับ
แสดงว่าเราอยู่ในตลาดที่แข่งขัน นะครับแข่งขันสูง
ครับ
และเขาก็กล้ามาหักเราเขาอาจจะมีภาวะของเขาที่ฝืดเคืองจริงๆเราก็ต้องเข้าใจอ่ะ กากีนังเกียเซียถูกไหม
อืม
ก็คือเราร่วมเป็นพันธมิตรด้วยกันเขาไม่เคยต่อรองเรานะ
ครับ
ตอนนี้เขามาต่อรองแสดงว่าเขาเดือดร้อนจริงๆลูกค้าไม่ซื้อจริงๆและสังเกตเห็นนะครับว่าต่อให้สินค้าดีแค่ไหนอย่างเช่นเราเห็นรถ
อา
นะครับที่คนบอกว่าซื้อรถดีๆรถแพงๆบางทีคนซื้อประจำแต่เศรษฐกิจไม่ดีปั๊บรถเหล่านั้นก็อาจจะขายไม่ออกเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นบางครั้งมันเป็นเรื่องของตัวเศรษฐกิจจริงๆนะถ้าเศรษฐกิจไม่ดีจริงๆก็อาจจำเป็นครับที่จะต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานอาจจะต้องยอมลดราคานะครับโดยที่ง่ายๆคือลดต้นทุนให้เต็มที่ก่อนนะครับปรับปรุงคุณภาพให้ดีสุดก่อนถ้าเขาขอลดราคาคุยกันด้วยเหตุผลและจำเป็นจริงเราก็ต้องคุยกับเขาว่าโอเคได้ก็ได้แต่ถ้ากลับมาต้องเพิ่มนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับ
แล้วที่หลายคนแนะนำกันว่าก็ไปหาตลาดอื่นที่เป็นตลาดใหม่แทนสิ อันนี้พูดง่ายแต่ทำยากไหมอาจารย์ครับ
ครับ ก็ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นฮะคืออย่างที่บอกผมว่านักธุรกิจรู้อยู่แล้วเพราะธุรกิจมีอย่างเดียวคือเจ๊งไม่ได้
ครับ
คนทำธุรกิจเนี่ยไม่ต้องการให้เจ๊งหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่านักธุรกิจจะพยายามทุกวิถีทางนะฮะแต่ข้อแนะนำนี้เป็นข้อแนะนำที่ดีที่เราละเลยไม่ได้เพราะบางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีลูกค้าที่รอเราอยู่เพียงแต่เรายังไม่ได้ไปหา
อืม
เราใช้ความพยายามเต็มที่หรือยังนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่ากลไกแบบใหม่คือบางตลาดซึ่งไม่เคยมีใครรู้จักสินค้าเราไม่ใช่สินค้าเราไม่ดีนะแต่เขาไม่เคยรู้จักเพราะฉะนั้นบางคนก็บอกง่ายๆก็คือณวันนี้เนี่ย
ครับ
ใช้เว็บไซต์ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการทำการตลาดหรือยัง
ครับ
ถูกไหมครับใช้ e-marketing หรือยัง และต้องเข้าใจว่าโลกยุคหน้าเป็นโลกยุคของ สี่จี ซึ่งกำลังจะประมูลปีนี้ถูกไหมครับเพราะ
อืม
ณวันนี้คนรุ่นใหม่อยากจะทำอะไรปั๊บก็ Search Engine อยากซื้ออะไรอยากทำอะไรก็ Search Engine
ครับ
ถ้าชื่อของบริษัทเราอยู่ในหน้าแรก หรืออยู่ในห้าอันดับแรกอันนี้ยิ่งดีใหญ่
ครับ
ถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีด้วยที่เราสังเกตว่าตลาดใหม่ไม่เป็นต้องเดินนะไม่ต้องเป็นต้องใส่รองเท้าถือกระเป๋าหนึ่งใบไปเดินทำการตลาดไม่ใช่เดี๋ยวนี้การตลาดยุคใหม่บางทีอาจจะเป็นว่าหาลูกค้าใหม่คือก็ไปเปิดในพื้นที่ที่เราไม่เคยขายเช่นไปเปิดในเว็บไซต์คนสนใจก็มาเอง
อืม ครับ
แล้วก็มีไอเดียแปลกๆจับตลาดวัยรุ่นให้ได้จับเทรนด์ให้ได้เช่นตลาดต่อไปผมอาจจะพูดวัยรุ่นซึ่งอาจจะมากเกินไปเนาะอาจจะเป็นวัยรุ่นที่ใช้วัยรุ่นมาเยอะแล้ว
อะไรครับ ครับ
ผู้สูงอายุ
อ๋อ
เป็นเทรนด์ผู้สูงอายุนะ เพราะต่อไปเนี่ยประมาณอีกประมาณสิบปีข้างหน้าเนี่ย ประชากรของไทยและทั้งโลกเนี่ยนะครับจะเป็นคนสูงอายุที่มีอายุมากกว่าหกสิบปีเนี่ย หนึ่งในห้าเนี่ยเราจะเจอคนสูงอายุที่มีอายุหกสิบปีหนึ่งคน
หนึ่งในห้านี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นคนคนทั้งโลกเท่าไหร่ล่ะ เจ็ดพัน ล้านคน
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพัน ล้านคนน่ะดูสิ เท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อย
อืม
ล้านคน
เป็นตลาดที่ใหญ่มาก
และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยเท่าไหร่ล่ะหกสิบล้านคนสิบสองล้านคน
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจที่เกี่ยวกับคนสูงอายุเนี่ย มีความโดดเด่นขึ้นเพราะฉะนั้นสินค้าที่เรามีอยู่เราอาจจะตอบสนองกับคนที่เป็นคนปกติอายุไม่เยอะ
ครับ
อย่างเช่นสมมติผมกินร้านนะดื่มน้ำแก้วเนี่ยมันอาจจะหนักก็ได้นะผู้สูงอายุอาจจะ ให้เบาหน่อย
อา
หรือถ้ามีฝาปิดนะ
ครับ
ผมถือโอกาสจิบน้ำไปในตัวนะ <laughs> บิดเนี่ยบางทีคนสูงอายุเนี่ยบิดแล้วมันแรงมากมันต้องใช้แรงเยอะบิดไม่ออกเปิดฝาไม่ได้
ครับ
ถ้าเราบิดง่ายๆเปิดฝาง่ายๆมันก็เป็นสินค้าที่แพคเกจจิ้ง เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ
ก็ต้องละเอียดอ่อนแล้วก็ใส่ใจพฤติกรรมของผู้สูงอายุว่าเขาอยากได้อะไร
ใช่ครับสังเกตไหมสังเกตไหมคอนโดมิเนียมเดี๋ยวนี้เนี่ยจะมีราวจับไม่มีบันไดบางที่มีลิฟต์ง่ายๆเพราะว่า
อ๋อแล้วก็เป็นทางลาดชันด้วย
ใช่ครับ ถูกไหมฮะเพราะนี่คือลักษณะที่คำว่าตลาดใหม่หาตลาดใหม่บางทีก็ตลาดในประเทศนั่นแหละแต่กลุ่มใหม่ที่เราไม่เคยจับ
ครับ อืม
ก็ได้ครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือคำแนะนำดีๆนะครับสำหรับผู้ประกอบการเอาไว้ใช้รับมือกับความเสี่ยงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมถึงหาโอกาสในการหาตลาดใหม่เพิ่มเติมวันนี้ขอขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ธนวรรธน์ พลวิชัยจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับอาจารย์ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
หมดเวลาของคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้าแล้วนะครับพบกันใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้วันนี้ผมโมนายและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ